บาทหลวงด็อกเตอร์เอกชัย ผู้มีแต่ให้ เปี่ยมความเมตตา บวชเป็นพระสงฆ์ สิบสี่พฤษภา วัดนักบุญเทเลซา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญแมทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้น บรรดาศิษย์ทั้งสิบเอ็ดคน ได้ไปยังแคว้นกาลิลี ถึงภูเขาที่พระเยซูเจ้าทรงกำหนดไว้ เมื่อเขาเห็นพระองค์ก็กราบนมัสการ แต่บางคนยังสงสัยอยู่ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ตรัสแก่เขาเหล่านั้นว่า พระเจ้าทรงมอบอำนาจอาชญาสิทธิ์ทั้งหมดในสวรรค์และบนแผ่นดินให้แก่เรา เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปให้เขาเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต จงสอนเขาให้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อที่เราให้แก่ท่าน แล้วจงรู้เถิดว่า เราอยู่กับท่านทุกวันตลอดไป ตราบจนสิ้นพิภพ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเทินเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก หากจะถามพี่น้องว่า ทำไม เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์เสด็จกลับคืนชีพ ซึ่งถือว่า เป็นชัยชนะเด็ดขาด ต่อบาปและความตายแล้ว เท่านั้นไม่พอหรือ ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้า จึงต้องได้รับการ ยกขึ้นสวรรค์ พี่น้องที่รัก ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่า มีการ จบ การแข่งขันฟุตบอล เป็นต้นในลีกของยุโรป ไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นของสเปน ไม่ว่าจะเป็นของเยอรมัน เราสังเกตเห็นว่า ในลีกสูงสุดนั้น ทีมไหน ที่เมื่อแข่งขันจบครบทุกแมตช์แล้ว หล่นลงไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสอง บรรดานักเตะ บรรดา เจ้าของสโมสร บรรดาแฟนของสโมสรของฟุตบอลนั้นๆก็เศร้าโศกเสียใจถึงกับร้องห่มร้องไห้ ต้องมีการปลอบอกปลอบใจกัน ยกใหญ่ แต่สำหรับทีมที่ชนะ ก็จะเห็นมีการเฉลิมฉลองอย่างใหญ่โต การเฉลิมฉลองอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับหลังจากที่เขาประสบชัยชนะแล้ว หลังจากที่แข่งครบทุกแมตช์ แล้วคะแนนสูงสุดแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือว่า บรรดานักฟุตบอลนั้น ก็จะไปลุมที่โค้ช ที่ผู้จัดการทีมที่ผู้ฝึกสอน แล้วเขาก็จะจับโค้ช โยนขึ้น บนอากาศ ก็เป็นที่สนุกสนานเฮฮาเป็นความสุข การโยนโค้ช การโยนผู้ฝึกสอน ซึ่งฝึกสอนเข้ามาตลอดทัวร์นาเมนต์ และประสบชัยชนะ การโยนนั้นถือว่าเป็นการ ประกาศว่าโอ้คุณนี่แน่จริงๆคุณนี่สุดยอดคุณนี่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆนอกจากโค้ชที่ได้รับการยกย่องที่ได้รับการโยนขึ้นสู่อากาศแล้ว บรรดานักเตะทั้งหลาย ก็จะขึ้นบนที่สูง ขึ้นบนรถสองชั้น แล้วก็มีแฟนบอลแห่แหนไปทั่วเมือง พร้อมกับชูถ้วย แชมเปี้ยน เป็นความสนุกสนานเป็นการประกาศชัยชนะ ที่เล่ามานี้ไม่ทราบว่าพี่น้องพอจะเข้าใจหรือเปล่า ถ้าหากว่าจะโยงมา ถึงชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ตลอดระยะเวลาสามปีที่พระองค์ใช้ชีวิตเปิดเผยตั้งแต่ปีที่สามสิบเอ็ดถึงปีที่สามสิบสามนั้น พระเยซูคริสต์เจ้าออกเทศนาสั่งสอน พระเยซูคริสต์เจ้ารักษาคนเจ็บป่วยปลุกคนตายให้กลับเป็นขึ้นมา ที่สุดพระองค์ ถูกทรมาน ตายถูกฝังไว้ สามวัน และพระองค์เสด็จกลับคืนชีพ การเสด็จกลับคืนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นการประกาศชัยชนะ เหนือบาปและความตาย แต่ว่า เสด็จกลับคืนชีพยังไม่พอ เพื่อที่จะเป็นการเฉลิมฉลองการเสด็จกลับคืนชีพ ด้วยความชื่นชมยินดีและให้มันสุดๆไปเลยนั้น พระบิดาเจ้าจึงยก โยนพระเยซูคริสต์เจ้าขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ใช่ขึ้นสู่อากาศ เหมือนกับที่นักฟุตบอลโยนโค้ชขึ้นสู่อากาศเท่านั้น แต่พระบิดาเจ้านั้นได้ยกพระเยซูคริสต์เจ้า ขึ้นสู่สวรรค์เบื้องบน นี่เราจึงเรียกว่า เป็นการสมโภชองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จสู่สวรรค์ พี่น้องที่รัก ถามว่าการเฉลิมฉลองการสมโภชพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์พิเศษ และเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับพระศาสนจักร และสำหรับเราด้วย การเฉลิมฉลองในวันนี้บอกอะไรกับเรา วันนี้อยากให้พี่น้องตั้งใจฟัง สามสี่ ข้อดังต่อไปนี้นะครับ การเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประการแรกที่ให้ข้อคิดสำหรับเราก็คือว่า หนึ่ง เป็นการประกาศถึงความสำเร็จรุ่งโรจน์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเราจะดูสามปีสุดท้ายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า โอ้ตอนแรกก็ดูเหมือนว่า มีประชาชนแห่แหน ได้รับความนิยมชมชอบ แต่ว่าพอไปปลายของปีที่สาม ปรากฏว่าถูกใส่ความถูกใส่ร้าย ถูกจับถูกทรมาน ตายบนไม้กางเขนอย่างอัปยศอดสู แต่ว่าที่สุดแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้กลับคืนพระชนมชีพและก็ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นรางวัลสูงสุด ของการประกอบคุณธรรมความดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า นี่จึงต้องการจะบอกกับพี่น้องว่า ทำดีได้ดี ทำชั่ว ได้ชั่ว เพราะนั้นเวลาที่พี่น้องทำดีแล้ว ดูเหมือนว่ายังไม่ได้รับผลตอบแทน เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมาสักทีไอ้ความดีผลตอบแทนสิ่งที่ดีที่เรากระทำเนี่ยนะครับ ทำไมรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอรอรอ ทำไมมันไม่มาสักทีหนึ่ง พี่น้องที่รักให้เราดูตัวอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่ง ที่สุดแล้ว คนที่ทำดี ย่อมได้ดี แม้ว่าจะต้องรอนาน แต่ที่สุดแล้วได้อย่างแน่นอน ประการที่สองก็คือว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น เป็นหลักประกัน ว่าสวรรค์มีจริง ก็มีนักคิด ที่ คิดแล้วก็ บอกว่าโอ้ ชีวิตเราอยู่ในโลกนี้นะ ก็ใช้มันไป ตาม ที่เราอยากจะใช้ เหมือนโฆษณา สินค้ายี่ห้อหนึ่งที่บอกว่าชีวิตเป็นของเราใช้ซะ ชีวิตเป็นของเราใช้ซะ ส่วนมากชีวิตเป็นของเราใช้ซะเนี่ยก็คือว่า ใช้ ตามใจตัวเอง ใช้ ให้มันถูกใจตัวเอง มากกว่า ให้มันถูกต้อง แล้วบางคนบอกว่า ก็ชีวิตมันก็มีแค่ในโลกนี้แหละ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันถูกใจ อะไรที่มันสนุกสนาน ก็ทำไป เพราะว่า ชีวิตจบในโลกนี้ บางคนคิดแบบนี้ แต่สำหรับคริสตชนคาทอลิกของเรา ชีวิตของเราไม่ได้จบแค่โลกนี้ โลกนี้เป็นเพียงสถานที่ฝึกวิทยายุทธ โลกนี้เป็นเสมือน สถานที่ ถลุง ทองคำ ให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย พี่น้องหลายท่านก็เจ็บป่วย คุณพ่อเอง สิบปีที่ผ่านมานี่ก็เจ็บป่วยตลอด อตอนที่อยู่ที่ปากช่องนี่ ตื่นเช้าก็ตื่นแทบไม่ไหวนะครับ ตื่นมาก็กินข้าวเสร็จก็กินยาแล้วก็นอน แล้วก็ไปวัดความดันไปหาหมอ บางวันก็ นอนบนรถพยาบาลนะครับ รถพยาบาลวิ่งจากปากช่องมาที่โคราช นะ ก็นอนนึกไปแต่ก่อนเราเห็นแต่คนอื่นนอนนะรถพยาบาลเนี่ยนะ เรามาได้นอนบ้างนะครับมันก็วิ่งไปใต้แหน่ใต้แหน่ใต้แหน่เออ เราก็นึกว่าเอ๊ะเราจะตายหรือเปล่านะ ก็ยังไม่ตาย ก็เป็นความเจ็บป่วย เป็นกางเขนที่เราต้องแบก แต่ว่าก็นึกอยู่ว่าเออ ถามว่าถ้าพระเป็นเจ้าพระองค์ยกเราไปวันนี้ เราพร้อมไหม เราพร้อมที่จะไปไหนเนี่ย ถ้าพระเจ้ายกเราไปวันนี้ ตายแล้วในวิญญาณเราจะไปไหน จะไปสวรรค์หรือว่าจะไปนรก เออบางทีถึงจุดนั้นก็คิดเหมือนกันนะ เพราะนั้นพี่น้องที่รักสวรรค์นั้นมีจริงสวรรค์นั้นไม่ใช่เป็น นิทานหลอกเด็กที่เขาแต่งขึ้นมา หลอกให้คนไม่ทำชั่ว หลอกให้คนไม่เอาเปรียบกันหลอกให้คนไม่เบียดเบียนกันไม่ใช่ครับ พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นตัวอย่างของการขึ้นสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แสดงว่าสวรรค์นั้นมีจริงเมื่อสวรรค์มีจริงนั้นสวรรค์จึงเป็นความหวัง ของชีวิตคริสตชน เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องดำเนินชีวิต มีความยากลำบากเราต้องคิดเสมอว่าเออพระเยซูคริสต์เจ้ากว่าจะได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยนะต้องแบกกางเขน เพราะฉะนั้นหนทางสวรรค์นั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่หนทางสวรรค์นั้นโรยด้วยหนามกุหลาบด้วย ต้องแบกกางเขนด้วย เพราะนั้นถ้าพี่น้องอยู่ในหนทางของความยากลำบากแสดงว่าพี่น้องอยู่ในหนทางของการไปสู่สวรรค์เช่นเช่นเดียวกันกับชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่กว่าจะถึงสวรรค์พระองค์ต้องแบกกางเขน และสวรรค์นั้นมีจริง พี่น้อง ประการที่สามที่เราได้ข้อคิด จากการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็คือว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้นทำให้ อัครสาวกของพระองค์บรรลุนิติภาวะ คำว่าบรรลุนิติภาวะหมายความว่าทำให้อัครสาวกของพระองค์ เป็นผู้ใหญ่ ใหญ่ทั้งตัว ใหญ่ทั้งใจ และก็ใหญ่ทั้งความคิดความอ่าน ทำไมจึงบอกอย่างนั้น ที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้ายังอยู่กับเขาตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้ายังไม่ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ย อัครสาวกก็อยู่ติดกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า กินไม่ได้ นอนไม่หลับ อุจจาระไม่ออก ก็เรียกหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้า กลายเป็นพวกที่เฒ่าทารก อะไรก็เรียกหาพระเยซูคริสต์เจ้าอะไรก็เรียกหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่ถึงวันนี้ถึงวันที่ไม่มีพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่กับเขาแบบตัวเป็นๆแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว เขาจะต้องยืนด้วยขาของตัวเอง เห็นไหมครับเขาจะต้องยืนด้วยขาของตัวเอง เด็กคนไหน มนุษย์คนไหน ที่ได้รับการปกป้องดูแลดีเกินไปตลอดเวลา เด็กคนนั้นลูกคนนั้น จะอ่อนแอ เด็กคนนั้นลูกคนนั้นจะเป็นพวกเฒ่าทารก โตไม่เป็น เขาเรียกว่า ตัวโตขึ้นมาจนสุนัขเลียก้นไม่ถึงแล้วเนี่ย แต่ก็ยัง ต้องพึ่งพ่อแม่ ต้องยังเป็นภาระของพ่อแม่อยู่ อย่างนี้ไม่ถูก เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ต้องการที่จะให้อัครสาวกของพระองค์เองนั้น เป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะ ต่อแต่นี้ไปพวกเจ้าต้องยืนด้วยขาตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาอุ้มกระเตงจะพวกเจ้าอยู่เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักเหตุการณ์นี้ ก็ต้องเตือนพวกเราแต่ละคนเช่นเดียวกัน บรรดาลูกๆทั้งหลาย นะครับ พ่อแม่เลี้ยงเรามา ให้กำเนิดเรามา ให้การศึกษา บางคนจบม หกบางคนจบตรีจบโท บางคนจบเอก ก็ต้องดูแลตัวเอง นอกจากไม่ให้พ่อแม่มาเลี้ยงเราไม่เป็นภาระของพ่อแม่แล้ว เราต้องเลี้ยงพ่อแม่ เราต้องดูแลพ่อแม่ อย่าทำให้พ่อแม่ต้องช้ำใจ อย่าทำให้พ่อแม่ต้องหนักใจ จงเป็นคนที่โตมีวุฒิภาวะ อย่าเป็นพวกเฒ่าทารก ประการที่สี่นะครับ ประการที่สี่นั้น เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ได้มอบอำนาจ ให้กับอัครสาวก ในการ ไปประกาศข่าวดี ในพระวรสารในวันนี้นะครับชัดเจนเลย พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าฉะนั้นท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปเขา เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตร และพระจิต พี่น้องที่รัก มีตำนานโบราณเรื่องหนึ่ง คุณพ่อก็ไปอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แปลให้พี่น้องฟังเป็นภาษาไทย น่าสนใจมากนะครับพี่น้อง ตำนานโบราณนี้เล่าว่า ในวันที่พระเยซูคริสต์เจ้า จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ย อัครเทวดาองค์หนึ่งชื่ออัครเทวดากาเบรียล เสด็จ มาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้า น่าสนใจมากนะครับ อัครเทวอัครเทวดากาเบรียลถามพระเยซูคริสต์เจ้าว่า ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระองค์กำลังจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์น่ะ ดูแล้วงานของพระองค์ก็สำเร็จบริบูรณ์นะ แต่ว่า งานประกาศข่าวดีที่พระองค์เริ่มแล้วเนี่ย พระองค์จะทำยังไงเพื่อที่จะให้งานประกาศข่าวดี มันเผยแผ่ไปทั่วโลก พระองค์มีแผนการอะไรรองรับไหม พระเยซูคริสต์เจ้าเขาบอกว่า ไอ้คาเบียน เราเนี่ยนะ ได้เรียกชาวประมงมาเป็นศิษย์ของเรานะ เราก็ได้เรียกคนเก็บภาษีเนี่ย มาเป็นศิษย์ของเรา และตลอดระยะเวลาสามปีเนี่ย เรา ก็ได้ สั่งสอนประชาชน ตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่น่าเป็นห่วงนะเรียกชาวประมงด้วยเรียกคนเก็บภาษีด้วย และฉันก็สอน ตามที่พระบิดาเจ้าเนี่ยมอบหมาย เทวดากาเบรียลก็บอกใช่ ฉันก็รู้นะผู้ร่วมงานเหล่านี้ที่ร่วมงานกับพระองค์อ่ะ ฉันก็รู้ล่ะเข้ามาร่วมงานกับพระองค์ แต่ถามถึงแผนน่ะแผนที่พระองค์มีสำรองไหม พระเยซูคริสต์เจ้าก็ย้ำอีกนะครับว่า โอ้นะฉันเนี่ยได้สอนเปโตรยากอบและยอห์น เกี่ยวกับพระอาณาจักรของพระเจ้า ฉันได้สอนนักบุญโทมัส เกี่ยวกับความเชื่อ และพวกเขาทั้งหมดเนี่ย ก็ได้อยู่กับฉันตอนที่ฉันรักษาคนป่วย และตอนที่ฉันทวีขนมปังเลี้ยงคนห้าพันคน กาเบรียลก็ลุกหนักเลยบอกว่าพระเยซูเจ้า ผมน่ะรู้ รู้ว่าคนของพระองค์ทั้งสิบเอ็ด สิบสองคนน่ะ มันไว้ใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระองค์ต้องมีแผนอื่นรองรับสิ ไม่อย่างนั้นนะงานประกาศข่าวดีของพระองค์ที่เริ่มแล้วเนี่ย มันจะสูญเปล่า มันจะไร้ประโยชน์ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าก็ตอบอัครเทวดากาเบรียลอย่างมั่นใจนะครับว่า ฉัน ไม่มีแผนอื่น ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับพวกเขา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพวกเขา พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกพระองค์ไม่มีแผนการอื่นเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับ ศิษย์ของพระองค์และขึ้นอยู่กับ พวกเราทุกคน ซึ่งได้ฟังพระวาจาของพระองค์ คำว่าขึ้นอยู่กับทุกคนขึ้นอยู่กับศิษย์เนี่ย หมายความว่าต่อแต่นี้ไปเขาจะต้องเป็นคนที่ สานต่องานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าฟังคำตอบขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่บอกว่าฉันไม่มีแผนการอื่นเพราะทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับพวกเขาแสดงว่าอะไร แสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ไว้ใจนะครับ ไว้ใจศิษย์ของพระองค์ พระองค์ไว้ใจพวกเราทุกคน ว่าจะนำข่าวดีนั้นไปเผยแผ่ต่อไปไว้ใจถึงขนาดที่ว่าไม่มีแผนอื่นเลย ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับพวกเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่จะต้องนำข่าวดีนำพระวรสารขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าไปประกาศต่อไป การประกาศต่อที่ดีที่สุด ก็คือการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดของพวกเราแต่ละคน ไม่ว่าจะเราจะเป็นครู ไม่ว่าเราจะเป็นพ่อค้าเป็นประชาชน ไม่ว่าเราจะเป็นข้าราชการไม่ว่าเราจะเป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้าน ก็ขอให้เราได้ดำเนินชีวิต โดยการแสดงความรัก ต่อคนอื่นคนที่อยู่รอบข้างเราและนั่นแหละ จะเป็นการที่ เรานั้นนำข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไปประกาศตามที่พระองค์ไว้วางใจเรา My brothers and sisters in Christ, today we are celebrating the last Sunday of Easter season.
The liturgy presents us some reflection on the feast of the Ascension of the Lord. I'd like to share some thoughts with you. The Ascension of the Lord is a special event in the life of Jesus and an important feast in the church. What actually is the meaning of Ascension, and what is its significance for us today? Firstly, Ascension is a glorification of our Lord Jesus Christ. Now Jesus is awaiting us in heaven. His ascension is the hope of our glorification and a guarantee to meet Him in heaven. Secondly, Ascension marks the end of Jesus' earthly work of redemption. That is, Jesus stopped appearing to his disciples, but it did not mean that the mission of Jesus came to an end. In the scripture readings of today, Jesus entrusted his mission to his disciples. That is, you will be my witnesses in Jerusalem, throughout Judea and Samaria, and to the ends of the earth. The same mission is now ours. Thirdly, Ascension can also be seen as Jesus parting from his disciples. However, Jesus fills them with joy through his parting gifts, with gift of understanding, promise of the power of the Holy Spirit, and a loving final blessing, with the promise that he will never abandon them and will be with them till the end of times. Eventually, the disciples were also given the assurance of Christ's second coming. To conclude, the feast of the Ascension of the Lord is the hope of our glorification and guarantee to meet our Lord Jesus Christ in heaven. It is a reminder of our salvation, a reminder that our true home is in heaven. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน